หวัดดีจ้าทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ปลูกบักบวบนำกันกับป้าเด้อค่ะ ป้าให้น้องชายปลูก หลังจากที่เฮาขุดหลุมแล้ว เฮาก็เอากระถางหรือตะกร้าก็ได้ค่ะ เจาะรู แล้วก็ผสมดินปลูกค่ะ ดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ใบไม้แห้งหนึ่งส่วนค่ะ ใส่ลงไปในตะกร้าน้อยๆค่ะ แล้วก็เอาไปฝังลงในดินข้างหลักที่สิเป็นซุ้มของเขานั่นล่ะค่ะ ก็สิฝังดินลงไปเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้เอาปลูกแหมค่ะ พอปลูกแล้ว พอเขาป่งเป็นต้นแล้ว ออกยอดเขาก็สิเกี่ยวขึ้นไปตามเสา ขึ้นไปในซุ้มแหมค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขาก็สิเกี่ยวเสาขึ้นไปค่ะ สวนป้าตรงนี้ก็จะปลูกพืชหมุนเวียนเด้อค่ะ หลังจากเอามันแก้วออกแล้วค่ะ กับต้นพริกออกแล้วก็สิปลูกต้นนี้ต่อจ้า นี่ค่ะ ปลูกต่อไปเลยค่ะ น้องชายมันก็สิไปเอาเม็ดผักอยู่ค่ะ แล้วถ่ายให้ชมก่อนนะคะ บริเวณสวนต้นกล้วยกำลังงามค่ะ เริ่มออกหน่วยค่ะ นี่ก็ไม้แดงในสวนล่ะค่ะ ที่ตัดออกเอามาเป็นเสา นี่ค่ะ เพิ่นได้ละ เม็ดผักจ้ะ เม็ดบักบวบค่ะ เอามาเตรียมลงหลุมเนาะค่ะ หยอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมดแปดหลุมค่ะ ด้านละสี่จ้ะ ก็สิหยอดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็กล้วยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเฮ็ดห่านแล้วก็หยอดบักบวบลงค่ะ นี่ค่ะ หยอดให้ครบทุกหลุมค่ะ พอเสร็จแล้วก็เก็บเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็แตกค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ ฝนตกมาเพิ่นก็สิแตกหน่อออกมาสิเป็นเครือเกี่ยวขึ้นไปในหลักค่ะ หลักด้านละ4หลักค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาเบิ่งบักแข้งก่อนบัดนี้ บักแข้งมีหน่วยบ่น้อพี่น้องเอ้ยในสวนค่ะ ทั้งกล้วยทั้งบักแข้งค่ะกำลังงามเนาะ ก็ถืกฝนค่ะ บรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ กล้วยต้นนี้ก็ตรงแล้วค่ะ อีกจักหน่อยก็ได้เอาลงบ่มแล้วจ้ะ ต้นนี้ค่ะ เครือใหญ่ๆ กล้วยไข่เด้อค่ะนี่ นี่ก็แก้วมังกร แก้วมังกรได้กินบ่อยละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ออก เดี๋ยวเพิ่นก็ออกค่ะ บักแข้งก็กำลังงามๆค่ะนี่ นี่ค่ะ พี่น้อง งามหลายอยู่ค่ะ
บักแข้งเพิ่นสิมีสองต้นค่ะ ดกทั้งสองต้นค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ในสวนค่ะ มีแต่ของกินเด้อค่ะ ถ้าเขามา ปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ สวนนี้สิปลูกทุกอย่างที่กินได้ค่ะ
ก็หลายหน่วย
สิบ่ใส่ยาฆ่าแมลงเด้อค่ะ กินตามธรรมชาติค่ะ เพราะว่าป้าสมัยบ่ค่อยสบายก็สิหากินตามธรรมชาติค่ะ ทุกอย่างปลอดสารพิษหมดค่ะ ภายในสวนค่ะ
มดแดงไฟหลายค่ะ ต้องระมัดระวัง เวลาเก็บเขาก็สิเจาะอยู่ในหน่วยแม่ค่ะ เขาจะเกาะอยู่ตามหน่วยบักแข้งค่ะ ต้องค่อยๆตัดค่ะ ค่อยๆตัดออก เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แมงมดก็สิขึ้นไปเกาะค่ะ ไปเกาะไปอยู่เนาะค่ะเนาะ เขาก็หนีน้ำฝน เขาก็สิขึ้นไปเกาะ ต้องเคาะออกก่อนค่ะนี่ค่ะ เคาะจากต้นแล้วเราค่อยตัดเอา นี่ค่ะ หน่วยงามอยู่เด้ค่ะ พอดีสิตัดสิเก็บไปให้พี่น้องนำค่ะมื้อนี้ เอาเท่านี้แหละค่ะ พอก่อน เพราะว่ารถแล่นตามทางไหมค่ะ เสียงรถเพิ่นรบกวนไหมค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่น้อง ด้านนี้ ได้หลายละค่ะ บักเขือพวง พอก่อนค่ะ เอาส่ำนี่แหละมื้อนี้ค่ะ เด็ดไปให้พี่ให้น้องกินแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่หน่วยเพิ่นก็กำลังงามจังว่าล่ะค่ะ หน่วยเพิ่นสิอ่อนๆ พอดีเขาเฮ็ดทางแล้วนะคะ สิหนวกหูรถแหน่จักหน่อยไหมคะ ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้ละค่ะ ครึ่งตะกร้าเลย
ได้แล้วค่ะบักเขือพวงงามๆจ้ะ สวยค่ะเพื่อนๆมีแต่หน่วยงามๆ
นี่ค่ะได้ซ้ำนี่แหละค่ะบักเขือพวงหน่วยงามๆสองต้นเลยค่ะ แต่ก็งามอยู่ หน่วยกำลังแซ่บค่ะบ่ทันแก่แห้ง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ป้าอยู่ตลอดค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ